จากเรามาเราก็เห็นดารานะครับ ซื้ออย่างครับผมจำไม่ได้จำได้แต่หน้า ซื้อนัดบ่ครับ ลบนะจับลูก จะตกครับ ดูสวยงามครับ
สวัสดีสบายดีครับพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุยเสี่ยวป้อ Channel นะครับ คนมักถ่ายบรรยายไม่เก่งนะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ไปเที่ยวน้ำตกถ้ำพระที่ขึ้นชื่อของจังหวัดบึงกาฬนี่นะครับ นี่นะครับเส้นทางไปก็จะประมาณนี้นะครับ ขี่รถไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ทางข้างหน้านี้ก็จะเป็นทางเลี้ยวขวานี่ก็จะไปภูทอกนะครับ เส้นภูทอกครับ แต่เราไม่ไปภูทอกครับ เราตรงไปเลยครับ ไปน้ำตกถ้ำพระครับ ไปกันเลยครับ
อ่า
ยังสิบเจ็ดกิโล
เออ
เออเข้าไปหา
โอ้ โอ้ my god
สิบเจ็ดกิโล ตรงมานี้ก็เลี้ยว
เลี้ยวขวา
ซ้าย เลี้ยวซ้ายตัว
เข้าไปสู่กลาง
เดินทางต่อไป ไม่เข้าบอก
โอ้ย
เอาคือไฟแดง
อ๋อเด็กเดียวกันเลย
ลาบก้อยต้มอาหาร อาหาร
นี่ครับพี่น้องครับ หลังจากเราขี่รถมาไกลครับ ก็มาถึงจุดหมายแล้วครับ ถึงลานจอดรถแล้วครับ นี่ จะเป็นลานจอดรถ ของนักท่องเที่ยวนะครับ จอดฟรีครับ ไม่ว่าไกลหรือใกล้นะครับ แต่ที่ไม่ฟรีก็นี่แหละครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วครับ ขี่เรือล่องขึ้น ดูน้ำตกข้างบนนะครับ นั่นจะเป็นนักท่องเที่ยวนี่ครับ สงสัยกลับแล้วนะครับ ขากลับครับ งั้นเราไม่ต้องรออะไรกันเลยครับ ไปซื้อตั๋วแล้วก็ขึ้นไปข้างบนกันครับ ไปครับ
จากขึ้นเรือนะครับ หลังจากขึ้นเรือไปนะครับ หน้าเรือสองครับ ชมบรรยากาศด้านหน้าครับ คลิปนี้ไม่ได้ยินเสียงครับได้ยินลงเครื่องรถนะครับ
ครับภาพบรรยากาศนะครับ โอ้โห นี่ครับถึงแล้วครับ
ไม่ค่ะ
เป็นท่าเรือนะครับ นี่ครับจุด ขึ้น
ร้านสอง ลงมาเหรอ ได้บอกเลย
สงสัยจะเป็น สะพานไม้เก่านะครับที่ชำรุดแล้วครับ นี่ก็จะเป็น ทางขึ้นน้ำตกถ้ำพระนะครับ เราไปกันเลยครับ นี่ครับ ระวังลื่น ห้ามนำเครื่องดื่ม แอลกอฮอล์ เข้าไปในน้ำตกโดยเด็ดขาด ไปต่อครับ โอ้ คลิปนี้จะได้ยินเสียง หายใจแบบหอบแล้วนะครับ พอเพิ่งเดินเพิ่งเดินขึ้นมาเหนื่อยครับ ไปกันต่อครับ หลัง จากขึ้นมาชั้นบน มีท่านหมาป่าวะ โอ้โห อลังการครับ
ไปก่อนเลยเธอ เหนื่อย
นี่คือน้ำตกถ้ำพระ นักท่องเที่ยว ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ครับคนไม่ค่อยเยอะครับวันนี้
จ้าจ้าเข้ามาแก้แบบนี้เดี๋ยวหลังคนอยู่คนได้หา
ครับ แดดก็จะร้อนนะครับ นี่ครับ น้ำก็จะไหล ตามหลืบหินนี่นะครับ เลย ชั้นบน
หน้ามันอะไร
สิขึ้นไปทางอะไรนี่แป้ง
ข้าง
อันนี้มันมืดบ่
โอ้ขนาดนี้หัวแตก
ห้ามเดินลัด โอ้ไปได้บ่นี่
คุณคือร้อนไปสองเออ
ไปได้บ่ นี่ครับ ขึ้นไปชั้นบนครับ บรรยากาศ เรามาเราก็เห็นดารานะครับ ซื้ออย่างครับผมจำไม่ได้จำได้แต่หน้า
นัดครับ
ซื้อนัดบ่ครับ ดาราช่องเจ็ด มากับไผ่ครับ
มาผู้เดียวครับ
อ๋อ มาถ่ายรูปให้ดู <laughs> นี่ครับภาพบรรยากาศนะครับชั้นบนครับ เราขึ้นมาเราก็เจอดาราด้วยนะครับ ไม่อยากถ่าย มากครับ ผมอายดาราครับ นี่ครับบรรยากาศชั้นบน
ไปแล้วลูกไปลูกไป ไปไปเล่นน้ำ เนื่อง ไปเล่นน้ำ ไปเร็วเร็วเร็วไปถ่ายรูป
ครับบรรยากาศชั้นบนนะครับ น้ำจะตกครับ ดูสวยงามครับ
มันมืดลูกแม่
นั่น
เออเอาลูก ลูก
อุ้ยมีป่านะป่ายังนี่ ไม่เห็น นี่ครับ ตัวเล็กครับ น้ำใสเห็นตัวปลาเอาไปใส่แล้ว
ต้องเลยอุ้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 ย
จำหนึ่ง เอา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  จำหนึ่ง โอ้โหยิ้มเหมือนตา
เขาถ่ายเอาแต่มันคนเดียวเพื่อ จะถ่ายเอาเขา
โอ้ยเหมือนตา
ไอ้ยูถ่ายไหม
สวยหลายนี่ครับน้ำตกครับน้ำตกถ้ำพระครับ
จะถ่ายเอาไหม ต้องเอาเขา คุณต้องเอาเขา
เห็นที่เรา
น้ำเถอะ ป๋า ป๋าว่าซะ
ปลายังนี่ โอ้โหไหลแล้วขนาด นี่นะครับ น้ำเสียย้อนลงมาครับ เดินทางกลับบ้าน นี่ครับนักท่องเที่ยว ก็หลั่งมาเรื่อยๆนะครับ เป็นนักท่องเที่ยวไทย ฝรั่ง
ถ้าสั่นฟ้องอยู่เลย
ครับได้กลับกับดาราช่องเจ็ดนะครับ <laughs> ดาราช่องเจ็ดครับ
ฝากดูช่อง YouTube ด้วยครับ นัดเจอโน่นนัดเจอนี่
อ๋อครับ
ไป search ดูได้ครับ
ครับ
นะฮะ
ครับ <laughs> ครับ เจอดาราช่องเจ็ดครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปกับภาพน้ำตกถ้ำพระนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ